คุณพระคุณเจ้ามากนะคะ หุ้น YG พุ่งสูงสุดในรอบ 8 ปีค่ะ เอาจริงๆนะทุกคนมันก็พุ่งมาตั้งแต่ที่ปล่อยภาพโปสเตอร์นะคะ ภาพแรกออกมาแล้วแหละ แล้วก็ภาพนั้นเบลอๆนะ ถึงเบลอๆนะคะ แต่ว่าแหมมันแจ่มจริงๆค่ะ เพราะหุ้นของทางค่ายนะ พุ่งขึ้นเป็นสีเขียวเลยทีเดียวนะคะ และหลังจากปล่อยภาพโพสต์รูปที่2ออกมาค่ะ โอ้โห พุ่งทะยานหนักกว่าเดิม และอย่างที่บอกค่ะ มันขึ้นมาแบบไม่เคยเป็นมาก่อนเลยจริงๆนะคะ หลายคนเลยบอกว่าเนี่ยควีนจะมามันก็อย่างเงี้ยนะคะ หุ้นเฮิรนพุ่งไปหมดเลยนะคะ นี่ทางต้นสังกัดเขาต้องได้เห็นพลังของน้องนะ ที่ว่าแฟนๆรอทั่วโลกเพราะอะไรนะคะ ขนาดอันนี้ยังแบบว่าขนาดนี้ ซึ่งต้องพูดเลยว่าน้องเนี่ยนะคะ กว้างขวางจริงๆค่ะในทุกวงการ คือแฟชั่นไอคอนเนี่ยเขาก็รอนะคะ แบรนด์ต่างๆเขาก็สนับสนุนอย่างเมื่อคืนเลยค่ะ ตั้งแต่ออกมาเนี่ย Mac Love Lisa เนี่ยเขาจัดให้ก่อนเลยนะคะ ทั้งชงทั้งแชร์ภาพน้องค่ะ คลิกไลค์ระดมกันแบบว่ารัวๆเลยจริงๆ ก็เขาบอกแล้วว่าเนอะว่าเขารักของเขานะคะ เขาก็สนับสนุนเต็มที่จริงๆแล้วค่ะ ย้อนกลับมาที่เรื่องของตัวเลขกันสักนิดนึงนะคะ คือมันน่าอึ้งทึ่งมากเลยค่ะ บอกว่าหุ้นของ Y ค่ะ ขึ้นแตะสูงสุดในรอบ 8 ปีก็คือ 63,300 วอนนะคะ แล้วก็ยังสูงเป็นอันดับ 2 ในประวัติศาสตร์ 10 ปีของ YG ด้วยค่ะ นี่ขนาดแค่ปล่อยโปสเตอร์นะคะ แล้วก็ระบุวันว่า เอ๊ะ เดี๋ยวเจอกัน 10 กันยายนนะจ๊ะนะคะ แล้วคือ Y เนี่ยน่าจะรอเลยแหละ วันที่ปล่อยโซโล่ออกมาจริงๆอะนะคะ มันจะต้องแบบ เอ้ย ปิดตึกฉลองหรือเปล่าลูก หนูเอาเงินเข้าเขามากมายมหาศาลขนาดนี้นะคะ คือมันดีมากๆเลยค่ะ มันเป็นประวัติศาสตร์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วก็เชื่อว่าน้องจะทำให้สายป่านของ YG นั้นยาวต่อเนื่องไปได้อีกค่ะ ก็รอดูนะจ๊ะ ทอดยาวไปเลยเพื่อรอโซโล่ของโอนนี่จีซูอีกคนหนึ่ง ซึ่งก็เดาว่าสิ้นปีนี้จะทันไหม ถ้าไม่ทันก็อาจจะเป็นต้นปีหน้าไปเลยนะคะ ขนลุกแล้วค่ะทุกคน คำว่า Lisa เท่านั้นที่ทำได้นะคะ ที่จีซูพูดถึงนี่มันไม่ใช่แค่เรื่องของผลงานแล้วล่ะจ้ะ มันหมายถึงทุกอย่างจริงๆนะคะ หนูขับเคลื่อนทุกอย่างจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวงการอุตสาหกรรม K-POP นะคะ หรือว่าบริษัท K-POP นะแถวหน้าที่ขาดทุนมาตลอดในระยะหลัง ตอนนี้ Lisa ก็จะมากระชากกลับขึ้นมาด้วยนะคะ แบบนี้ไม่รักก็ไม่รู้ว่าจะพูดว่ายังไงแล้วนะคะอ่ะ แล้วตอนนี้แม่ๆจีนเขาก็มีเงินทองมากองให้อีกเพียบเลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะสรุปให้ฟังอีกตัวละกันเนอะว่าตอนนี้แม่จีนเขาเตรียมกันถึงไหนอะไรยังไงแล้ว แต่วันนี้มาบอกก่อนว่าหุ้น YG พุ่งขึ้นสูงสุดในประวัติศาสตร์ที่ไม่เคยมาก่อน ที่เคยติดดงติดดอยนะคะ ก็อ่ะออกมาจากจุดนั้นได้แล้วนะจ๊ะ และลิสานางฟ้าของเรามาช่วยแล้วค่ะ ประมาณนี้ก่อนนะคะ วันนี้มาเมาท์มอยกัน ยังไงก็พักเที่ยงก็กินข้าวกันให้อร่อยนะจ๊ะ กินข้าวใส่ชุดแดงทาปากแดงฟาดๆนะคะวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ